สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมมีหนังเรื่องหนึ่งครับที่อยากจะมาสปอยให้ทุกๆคนนั้นได้ฟังกันหนังเรื่องนี้นั้นมีชื่อว่า Secondhand Lion ผจญภัยเหนือทุ่งฝันหนังเรื่องนี้นั้นเป็นหนังเก่าแล้วที่ผมชอบมากๆเลยและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในเช้าวันหนึ่งขณะที่วอเตอร์กำลังทำงานได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาเขาและปลายสายนั้นก็ได้แจ้งถึงข่าวร้ายเกี่ยวกับคุณลุงของเขาทั้งสองคนทำให้วอเตอร์นั้นย้อนคิดกลับไปในวัยเด็กของเขาที่ถูกแม่แท้ๆของเขานั้นเอามาฝากไว้กับคุณลุงในช่วงปิดเทอมและแม่ของเขานั้นยังบอกอีกว่าเธอจะไปเรียนต่อเป็นนักข่าวและเธอยังฝากให้วอเตอร์นั้นหาที่ซ่อนเงินของคุณลุงเธอได้อ้างกับวอเตอร์ว่าที่เธอนั้นอยากได้เงินก้อนนี้เพราะว่าเธอนั้นอยากจะมีครอบครัวที่สุขสันต์และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ดูเหมือนว่าคุณลุงของวอเตอร์นั้นไม่อยากจะคบผู้คนสักเท่าไหร่ขนาดข้างทางยังมีป้ายเตือนให้ถอยออกไปห่างๆจากชีวิตของเขาแต่แม่ของเขานั้นไม่ได้สนใจอะไรเลยเธอนั้นได้ขับรถมาและจอดอยู่ที่ในบ้านของคุณลุงแต่ว่าในบ้านแห่งนี้นั้นกลับเงียบสงัดและไม่มีคนอยู่เลยแต่ในเวลาไม่นานก็ได้มีพนักงานต้อนรับออกมาและต้อนรับพวกเขานั่นคือฝูงหมาและหมูที่โคตรดุเลยครับก่อนจะมีเสียงดังมาจากทะเลสาบทำให้รู้ทันทีเลยว่าคุณลุงทั้งสองคนของวอเตอร์นั้นอยู่ที่ทะเลสาบครับเมื่อวอเตอร์และแม่มาถึงทะเลสาบก็ได้เห็นกับภาพของคุณลุงของเขาที่กำลังจับปลาโดยที่ไม่ใช้เบ็ดนั่นคือการใช้ปืนยิงครับคุณลุงทั้งสองคนนี้มีชื่อว่ากราฟและฮับครับคุณลุงทั้งสองคนรู้สึกงงไปอย่างมากว่าคนที่เข้ามานี้คือใครและเขานั้นต้องรับเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้จริงๆเหรอมันทำให้กิจกรรมยามบ่ายของพวกคุณลุงนั่นคือการจับปลาต้องจบลงพวกเขานั้นได้กลับมาที่บ้านและพูดคุยกับเมย์แม่ของวอเตอร์ในส่วนวอเตอร์ที่กำลังนั่งรออยู่ข้างนอกนั้นเขาได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่และลุงคุยกันนอกจากนั้นเขายังได้พบเพื่อนใหม่นั่นคือหมูแสนดุในส่วนของกราฟและฮับนั้นเขานั้นได้ถูกมัดมือชกโดยแม่ของวอเตอร์เมื่อแม่ของวอเตอร์นั้นฝากลูกของเธอไว้กับคุณลุงทั้งสองคนเสร็จแล้วเธอก็ได้ขึ้นรถและรีบขับรถออกไปโดยที่ไม่มีการแยแสกับมาหาวอเตอร์โดยเธอนั้นได้มุ่งตรงไปหาผู้ชายคนใหม่ของเธอครับคุณลุงทั้งสองคนนั้นใช้ชีวิตโดยการตัดขาดจากโลกภายนอกพวกเขาไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรทัศน์หรือเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรเลยแม้แต่ไฟฟ้ายังไม่มีเลยครับและในขณะนั้นก็ได้มีเซลแมนขับรถเข้ามาหาเขาเซลแมนแต่ละคนนั้นพยายามจะขายของต่างๆนานาให้กับคุณลุงทั้งสองคนเพราะพวกเขานั้นรู้ว่าคุณลุงนั้นเป็นโคตรอภิมหาเศรษฐีครับแต่สิ่งที่เซลแมนนั้นได้รับกลับไปมีแต่ลูกปืนครับคุณลุงทั้งสองคนนั้นก็นำยิงเซลแมนจนต้องวิ่งหางจุกตูดเอ้ยไม่สิต้องขับรถหางจุดตูดออกไปเลยเป็นแบบนี้ตั้งแต่เช้า จนเย็นครับ และพอค่ำลง คุณลุงทั้งสองคนได้บอกกับวอเตอร์ว่า เขานั้นเลี้ยงเด็กไม่เป็นเลย และเขาไม่สนใจด้วยว่าวอเตอร์นั้นจะคิดหรือเป็นยังไง แถมยังให้วอเตอร์นั้นขึ้นไปนอนบนยอดหอคอยของบ้านอีกด้วยครับ พร้อมทั้งให้ตะเกียงส่องสว่างมาหนึ่งอันครับ เมื่อวอเตอร์เดินขึ้นมาถึงบนห้องด้วยความกล้ากลัวๆของเขา เขาได้เอากระเป๋าที่มีวางไว้บนเตียง ซึ่งเตียงนี้เหมือนกับว่าไม่มีคนใช้มานานแล้ว มันทำให้ฝุ่นนั้นคุ้งกระจายไปทั่วห้อง และในขณะที่วอเตอร์กำลังจัดของอยู่นั้น เขาก็ได้มองไปเห็นหีบใบใหญ่ที่มีกุญแจล็อกไว้อย่างแน่นหนาครับ เขาพยายามจะเปิดมัน แต่มันก็ไม่สำเร็จ ในตอนนี้เด็กน้อยคนนี้คิดแต่เพียงคำพูดของแม่ครับ ว่าถ้าหากว่ามีเงินเยอะๆ เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในเมื่อมันเปิดไม่ได้ วอเตอร์ก็ล้มเลิกความคิดนี้ครับ แต่ก็เหมือนกับเทวดาช่วยเหลือเขา เพราะอยู่ๆก็มีกุญแจหล่นออกมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ วอเตอร์ได้เอากุญแจอันนี้มาไขหีบ และเมื่อเขาเปิดมาเขาได้พบกับความว่างเปล่าครับ ในนั้นมันมีแต่ทรายและรูปผู้หญิงคนหนึ่ง นอกจากนั้นวอเตอร์ยังได้ยินเสียงแปลกๆมาจากข้างล่าง เมื่อวอเตอร์นั้นชะโงกหัวไปดู เขาก็ได้พบกับชายแก่คนหนึ่งครับ ที่กำลังเดินออกไปนอกบ้าน ด้วยความสงสัยของเด็กน้อย วอเตอร์ได้เดินตามชายแก่คนนั้นไปครับ พวกเขานั้นเดินตามมาถึงทะเลสาบ และได้พบว่าชายแก่คนนั้นก็คือคุณลุงฮับของเขา ลุงฮับนั้นกำลังละเมอโดยการต่อสู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง วอเตอร์ก็ได้นั่งดูพร้อมกับฝูงหมาสัตว์เลี้ยงของคุณลุงทั้งสองคนครับ และด้วยความเหนื่อยล้าของเจ้าเด็กน้อย วอเตอร์ก็ได้นอนหลับไป ในวันต่อมาก็ได้มีครอบครัวป่วนแวะมาเยี่ยมหาคุณลุง ครอบครัวนี้เป็นญาติห่างๆของคุณลุงอีกเช่นกันครับ พวกเขานั้นต้องการสมบัติของคุณลุงเช่นกัน โดยครอบครัวนี้นั้นได้ออกอุบายที่อยากจะมาอยู่บ้านของคุณลุงสักพักหนึ่งครับ แต่เมื่อเห็นวอเตอร์อยู่ พวกเขานั้นจึงได้มีปากเสียงกันและพูดคุย พูดถึงแม่วอเตอร์ในทางที่ไม่ดี และเมื่อวอเตอร์ได้ยินอย่างนั้น เขาจึงได้รีบวิ่งออกจากบ้าน เพื่อที่จะหาโทรศัพท์และโทรไปหาแม่ของเขา เด็กน้อยคนนี้ได้โทรไปหาสถานที่เรียนของแม่ของเขา แต่ก็พบว่าแม่ของเขานั้นไม่มีประวัติในที่เรียนเลยใช่ครับ แม่ของเขานั้นโกหกวอเตอร์อีกแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงมืดค่ำเมื่อวอเตอร์ไม่กลับบ้าน พวกคุณลุงนั้นก็ต้องออกตามหาครับ ลุงฮับนั้นอยากให้วอเตอร์นั้นออกไปพ้นๆ พวกเขานั้นจะได้ใช้ชีวิตแบบปกติ แต่คุณลุงกัฟนั้นอยากให้วอเตอร์นั้นอยู่ด้วย และขอให้วอเตอร์อยู่ครับ เพราะว่าเขานั้นอยากจะให้ครอบครัวเพี้ยนเนี่ยออกไปจากบ้านเขา วอเตอร์ที่สิ้นหวังและไม่รู้ว่าเขานั้นจะไปไหนต่อ แม่เขาก็โกหกเด็กน้อยที่สิ้นหวังคนนี้ก็ได้ตอบตกลงที่อยู่ช่วยคุณลุงในการไล่ครอบครัวเพี้ยนนี้ออกไปให้พ้นทาง และการที่วอเตอร์อยู่มันได้ผลครับ ครอบครัวเพี้ยนนี้รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะอะไรน่ะเหรอครับ เพราะในเช้าวันหนึ่งมีเซลแมนคนหนึ่งนั้นขับรถเข้ามา โดยพ่อของครอบครัวเพี้ยนนั้นรู้จักนิสัยของคุณลุงทั้งสองคนเป็นอย่างดี เขานั้นได้ออกปากไล่เซลแมนออกไปแต่ทว่าวอเตอร์นั้นได้พูดคำหนึ่งขึ้นมาครับ ว่าถ้าหากว่าเรามีเงินและเราไม่ใช้ เราจะมีมันไปทำไม ทำให้คุณลุงทั้งสองคนนั้นฉุดคิดขึ้นมาได้ เขาทั้งสองคนจึงได้ไปดูของที่เซลแมนนั้นเอามาขายก่อนครับ และเซลแมนคนนี้ก็ได้เอาเครื่องยิงเป้าบินมาขาย ในส่วนของครอบครัวเพี้ยนเองก็พยายามเอาใจคุณลุงอีกว่าแม่งโคตรไร้สาระเลย เอามาขายทำไม ไม่ซื้อหรอก พวกแกรีบไปเลย แต่พอพูดปากยังไม่หายเหม็น ลุงฮับนั้นก็ได้ตอบออกมาทันทีครับว่าเขาซื้อทำให้พวกครอบครัวเพี้ยนนั้นหน้าแตก จนพวกเขานั้นต้องขอตัวกลับบ้านไปทันทีครับ และพวกคุณลุงลุงนั้นก็ได้ลองของที่ซื้อมา โดยมีวอเตอร์เป็นลูกมือ และในตอนดึกอีกเช่นเคย คุณลุงฮับนั้นก็ได้ละเมอเดินออกมาที่ทะเลสาบครับ ในครั้งนี้วอเตอร์พยายามจะปลุกลุงฮับแต่ก็ได้รับการเตือนจากลุงการ์ดว่าในครั้งก่อนที่ลุงเคยพยายามจะปลุกลุงฮับ และในครั้งนั้นเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด เด็กน้อยนั้นจึงได้ถามว่าลูกผู้หญิงที่เขาเจอในหีบบนห้องนั้นคือใคร คุณลุงกราฟนั้นได้บอกว่านั่นคือจัสมิน และถ้าหากว่าจะฟังเรื่องของเธอ เราคงต้องใช้เวลานานหลายวันเลย แต่ดูเหมือนว่าเด็กน้อยวอเตอร์นั้นจะมีเวลามากมายเหลือเกินครับ เขาถึงคะยั้นคะยอให้คุณลุงกราฟนั้นเล่าประวัติต่างๆนานาที่พวกเขาเคยผ่านมาให้เขาฟัง และเรื่องทั้งหมดนั้นเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ลุงกราฟและลุงฮับนั้นก็ได้ออกเดินทางไปในยุโรปครับ และเมื่อพวกเขาเที่ยวจนหนำใจแล้ว พวกเขานั้นก็พยายามจะเดินทางกลับ แต่ก่อนที่จะกลับนั้น พวกเขาก็อยากทำอะไรให้มันสุดเหวี่ยง พวกเขาได้ไปนั่งกินเหล้าอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่ง โดยร่วมโต๊ะกับทหารกลุ่มหนึ่ง ก่อนที่พวกเขานั้นจะสลบไป และตื่นขึ้นมาบนเรือสำราญ ไม่ใช่เรือสำราญสิ น่าจะเป็นเรือขนส่งอะไรสักอย่าง พวกเขานั้นถูกลักพาตัวมา โดยให้เกณฑ์เป็นทหารฝรั่งเศส เพื่อต่อสู้ในสมรภูมิที่แอฟริกา คุณลุงฮับนั้นโทษว่าทุกอย่างเป็นความผิดของลุงกัฟแต่เขานั้นก็สัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้คุณลุงกัฟนั้นเป็นอะไร และแน่นอนครับ คุณลุงฮับนั้นรักษาสัญญา เขานั้นได้ช่วยชีวิตของคุณลุงกัฟไว้หลายครั้ง หลายคราวจนนับไม่ถ้วน พวกเขาต่อสู้แบบนี้มาหลายสมรภูมิ และเมื่อสงครามจบลง คุณลุงกัฟนั้นได้ผันตัวเองไปเป็นไกด์นำเที่ยวของซาฟารีครับ แต่มันคงไม่ท้าทายพอสำหรับลุงฮับ เพราะเขานั้นเลือกเส้นทางที่จะเป็นทหารรับจ้าง และความแข็งแกร่งของเขานั้นเป็นที่เลื่องลือในหมู่ของทหารรับจ้างเป็นอย่างมาก มีเรื่องเล่าว่าเขานั้นเคยต่อสู้กับคน ยี่สิบ คน แล้วชนะอย่างง่ายได้อีกด้วย และมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ที่คุณลุงฮับนั้นต่อสู้กับคนค้าทาส และหนึ่งในนั้นคือคนใช้ขององค์หญิง คนใช้ขององค์หญิงก็นำเรื่องนี้มาเล่าให้กับองค์หญิงฟัง ทำให้องค์หญิงนั้นอยากจะเจอกับผู้ชายคนนี้ให้ได้สักครั้งในชีวิต และในระหว่างนั้นคุณลุงฮับก็รู้สึกตัวขึ้นมา และไล่ให้ทุกคนนั้นไปนอนครับ ในเช้าวันต่อมา คนมีเงินมันจะทำอะไรก็มันไม่ผิดหรอก คุณลุงทั้งสองคนนั้นก็เอฟของเรื่อยๆ เอฟจนไม่มีที่จะไว้ เอฟทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากได้ แต่เซลแมนที่เข้ามามันก็มีทั้งดีและไม่ดีครับ และเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งของที่เขาเอฟมาในบางอย่างก็ทำให้เขารู้ว่าเขานั้นถูกหลอก เพราะว่าตอนซื้อคุณลุงการ์ดตัดสินใจเพราะว่าเมล็ดผักพวกนี้มันเป็นรูปต่างๆที่หน้าซองครับ แต่พอมันโตขึ้นมันกลับกลายเป็นข้าวโพดหมดทุกแปลงเลย แต่พวกเขาสองคนก็ทะเลาะกันได้ไม่นานหรอกครับ เพราะเมื่อสิ่งของที่คุณลุงฮับนั้นน่ะสั่งมา คุณลุงฮับนั้นได้สั่งสิงโตมาครับ เขาอยากจะฆ่ามันโดยการไล่ยิงมัน คุณลุงทั้งสองคนนั้นก็ได้ให้วอเตอร์เป็นคนเปิดกรง เจ้าป่าที่แสนน่ากลัวก็ได้เผยโฉมขึ้น แต่ว่าตอนนี้เจ้าป่าตัวนี้มันเป็นตัวเมียครับ และรู้สึกว่ามันจะแก่เป็นอย่างมากเลย มันไม่มีแรงแม้จะเดินออกมาทำให้วอเตอร์นั้นเสนอตัวเองว่าเขานั้นอยากจะเลี้ยงมัน และเขาจะดูแลมันเป็นอย่างดี คุณลุงสองคนเห็นอย่างนั้น เขาเลยตัดสินใจให้วอเตอร์เลี้ยงครับ คุณลุงนั้นยังทิ้งท้ายอีกว่าเลี้ยงให้มันแข็งแรงแล้วค่อยฆ่าก็ได้ คุณลุงทั้งสองคนก็ได้เดินกลับไปนั่งยังที่ประจำของพวกเขา และวอเตอร์ก็ได้มาบอกกับคุณลุงทั้งสองคนว่าเขาได้ตั้งชื่อสิงโตไว้แล้ว ว่าเธอนั้นชื่อแจสมิน คุณลุงฮับนั้นถามย้ำวอเตอร์อีกครั้งหนึ่งว่าไอ้เจ้าสิงโตนั้นมันชื่ออะไรนะ เจ้าเด็กน้อยก็ยังยืนยันคำเดิมครับ ว่าเธอนั้นชื่อแจสมิน และความตึงเครียดก็เกิดขึ้น คุณลุงฮับนั้นก็ได้ลุกขึ้นและทำเสียงตึงตังออกไปจากที่นั่งตรงนั้นครับ แต่ในเช้าวันต่อมาคุณลุงทั้งสองคนก็ได้สั่งอาหารสิงโตเพื่อที่จะมาเลี้ยงเจ้าแจสมินครับ อาหารสิงโตพวกนี้มันมีความหนักเป็นอย่างมาก ทุกคนนั้นจึงต้องรอเรียกคนมายก แต่คุณลุงฮับนั้นก็ได้โชว์ประสิทธิภาพและศักยภาพของเขา เขานั้นยกคนเดียวหมดทั้งกองทุกๆกระสอบและยกคนเดียว มันทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกอึ้งเป็นอย่างมากกับความแข็งแรงของลุงฮับ แต่สังขารมันก็ไม่เที่ยงครับ คุณลุงนั้นแม่งแก่แล้วเว้ย มันทำให้คุณลุงฮับนั้นเกิดอาการหน้ามืดจนเข้าโรงพยาบาลในโรงพยาบาลนะครับ วอเตอร์ก็ได้เจอหญิงชราคนหนึ่งที่นิสัยนั้นเหมือนป้าข้างๆบ้านครับ ที่รู้ไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เธอนั้นก็หวังดีที่อยากจะเตือนวอเตอร์ว่าอย่าไปยุ่งกับสองพี่น้องคนแก่พวกนี้ เพราะเขานั้นเป็นคนไม่ดี แถมยังเคยฆ่าคนอีกด้วย เจ้าเด็กน้อยวอเตอร์นั้นก็ได้แต่รับฟังครับ แล้วค่อยๆเดินมานั่งกับลุงกัฟเขานั้นขอร้องให้ลุงกัฟนั้นเล่าเรื่องของคุณลุงฮับต่อและในขณะที่คุณลุงฮับนั้นกำลังควบม้าอยู่ริมทะเลอยู่นั้น ก็ได้มีคนปริศนาขี่ม้ามาเพื่อแข่งกับเขา และนิสัยของคุณลุงฮับคือไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆ เขาจึงได้ควบม้าแข่งกับคนปริศนาคนนั้น จนทำให้ม้าเขาหมดแรงและล้มลงในทะเลครับ ลุงฮับได้ชักมีดของเขาออกมา เพื่อหวังจะฆ่ากับไอ้คนปริศนาคนนั้นที่ทำให้เขานั้นรู้สึกพ่ายแพ้ แต่ลุงฮับนั้นก็ทำไม่ได้ เพราะบุคคลปริศนานั้นก็คือแจสมินสำหรับแจสมินนั้นเป็นองค์หญิงครับ และเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่สวยเป็นอย่างมาก สวยขนาดทำให้คนที่รู้สึกไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ต้องรู้สึกหลงรักจนหมดหัวใจ และแพ้ต่อความสวยของเธอครับ หลังจากที่พวกเขาแข่งม้ากัน ความรักของเขาคือความรักสุดบริสุทธิ์ พวกเขานั้นรักกันเป็นอย่างมาก พวกเขานั้นพยายามใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แต่แล้วเจ้าชายโคตรรวยคนหนึ่งครับ เขานั้นมีทั้งอำนาจ บารมี เขาจึงสั่งจับจัสมินไปขังในฮาเลมของเขา แต่ว่าจัสมินนั้นไม่ได้รักตัวของผู้ชายที่มีอำนาจและบารมีคนนี้เลย เธอพร้อมตายเสมอถ้าหากว่าองค์ชายเข้ามายุ่งเกี่ยวหรือมาประทุษร้ายต่อเธอ แต่แล้วด้วยความคลั่งรักของลุงฮับ ลุงฮับนั้นได้เข้ามาที่พระราชวัง และได้นำตัวของจัสมินออกมาจากฮาเลม และเรื่องทุกอย่างก็จบลง ขออนุญาตตัดกลับมาที่โรงพยาบาลนะครับ และทันทีที่คุณลุงฮับนั้นฟื้นขึ้นมา ความโกลาหลก็เกิดขึ้น คุณลุงฮับนั้นได้ขว้างปาสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมทั้งเดินออกจากโรงพยาบาลด้วยความแข็งแรงและความดื้อดึงของเขา เขานั้นขอขับรถและไม่ได้กลับบ้านนะครับ เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างตามใจของเขาและขับรถไปเรื่อยๆ ในส่วนของครอบครัวปิง เอ้ย ครอบครัวป่วนเนี่ย ก็ได้มาเยี่ยมคุณลุงฮับ และพบว่าที่ห้องนั้นมันว่างเปล่าซะแล้ว คนของครอบครัวป่วนจึงได้ถามว่าคุณลุงที่อยู่ห้องนี้ไปไหนแล้ว คุณหมอก็ได้ตอบครับว่าเขาไปแล้ว ไอ้ครอบครัวพวกนี้นั้นก็แกล้งแซงทำว่าเป็นเสียใจครับ แต่จริงๆแล้วพวกเขานั้นดีใจมากที่คุณลุงฮับนั้นตายไปได้สักที แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องพลิก เพราะคุณหมอกลับบอกว่าคุณลุงฮับนั้นแข็งแรงและกลับบ้านได้แล้วทำให้พวกนี้แม่งฝันสลายเลย พวกนี้ก็เลยต้องกลับไปที่บ้านของคุณลุงฮับเพื่อไปรอต้อนรับคุณลุงที่พวกเขานั้นอยากจะสูบสมบัตินั่นเอง ตัดมาที่แก๊งสามสหายนะครับ พวกเขาได้มากินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และระหว่างนั้นก็ได้มีวัยรุ่นเจ้าถิ่นนั้นเข้ามา พวกเขานั้นได้หาเรื่องคุณลุงฮับ คุณลุงกัฟและเจ้าวอเตอร์เด็กน้อย แต่ไอ้นักเลงกระจอกพวกนี้มันจะไปต่อสู้อะไรกับคนที่เคยผ่านสมรภูมิมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี คุณลุงฮับนั้นกระทืบวัยรุ่นพวกนี้จนหมอบราบคาบไม่มีชิ้นดีเลย และที่สำคัญนะ เขาจัดการคนเดียวอีกด้วย หลังจากนั้นพวกเขาจึงเดินทางกลับมาที่บ้านครับ และพวกเขาทุกคนนั้นก็ได้พบกับครอบครัวปิงที่รออยู่ที่นั่นอยู่แล้วส่วนไอ้ลูกๆของพวกครอบครัวปิงเนี่ยมันก็ดันไปทำเรื่อง เพราะพวกมันดันไปปล่อยจัสมินเข้าไปในป่าข้าวโพด แล้วเมื่อทุกคนรับรู้แล้วว่ามีสิงโตหลุดอยู่ในป่าข้าวโพด ทุกคนจึงได้วิ่งไปหยิบปืนมาคนละกระบอกครับ ในส่วนของเจ้าเด็กวอเตอร์ เขานั้นได้เดินไปหาจัสมินด้วยมือเปล่า และเขานั้นก็ถูกกระตะครุบโดยเจ้าสิงโตร้าย เมื่อลุงฮับเห็นอย่างนั้นเขาก็พยายามจะยิงสิงโตครับ แต่คุณลุงกัฟห้ามไว้เพราะกลัวว่าจะโดนหลาน มันทำให้จัสมินนั้นลากวอเตอร์เข้าไปในป่าข้าวโพด ทุกคนจึงพยายามเดินค่อยๆเดินเข้าไปในป่าข้าวโพดครับ และพวกเขาก็พบกับจัสมินและวอเตอร์ที่กำลังเล่นกันอยู่ มันทำให้รู้โดยทันทีเลยครับว่าสิงโตแม่งก็คือแมวดีๆนี่แหละ ในส่วนของครอบครัวปิงก็ได้ยื่นคำขาดว่าพวกเราจะไม่กลับมาอีก ถ้าไอ้เจ้าสิงโตบ้าเนี่ยมันยังอยู่ และแน่นอนครับ คุณลุงเลือกที่จะเอาสิงโตอยู่ มันทำให้ครอบครัวปิงเนี่ยหายสาบสูญไปจากชีวิตของพวกลุงๆเลย ในส่วนพวกเด็กแก๊งวัยรุ่นที่โดนคุณลุงฮาร์ปกระทืบมา พวกเขาก็ได้กินข้าวร่วมโต๊ะกับคุณลุงฮาร์ปและถูกคุณลุงฮับนั้นสั่งสอนให้เป็นวัยรุ่นที่ดีขึ้นครับวอเตอร์จึงขอให้คุณลุงกราฟนั้นเล่าเรื่องของแจสมินต่อ จริงๆแล้วมันยังไม่จบครับ พวกเขานั้นมีความรักและมีความสุขเป็นอย่างมากในการใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ว่าพวกเขาไม่มีทางที่จะหนีอำนาจและบารมีของเจ้าชายพ้น เจ้าชายนั้นได้ตั้งค่าหัวของคุณลุงฮับไว้ถึง หนึ่งหมื่น เหรียญทอง พร้อมทั้งจ้างนักล่าค่าหัวต่างๆที่เป็นยอดฝีมือมาจากทุกสารทิศในการตามล่าลุงฮับครับ คุณลุงฮับนั้นต้องใช้ชีวิตคู่กับจัสมินพร้อมทั้งหนีการตามล่าไปด้วย พวกเขาอาจจะโชคดีในการหนีในแต่ละครั้ง แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ครับ เขาถูกจับได้โดยนักล่าค่าหัวนิรนาม และเขาก็ได้เอาตัวของคุณลุงฮับนั้นไปส่งให้กับเจ้าชาย ทำให้เขานั้นได้ทองเป็นจำนวนมาก เจ้าชายได้สั่งให้พาลุงฮับนั้นไปยังห้องทรมาน แต่ว่านักล่าค่าหัวคนนี้กลับกลายเป็นคุณลุงกราฟครับ เขานั้นได้จัดการทหารขององค์ชายจนหมด และพาคุณลุงฮับหนีออกมาได้ แต่ก็ด้วยความขี้สงสัยของวอเตอร์ครับว่ามันเป็นความจริงเหรอเรื่องนี้แม่งไม่น่าจะใช่ความจริงนะ มันทำให้คุณลุงกัฟนั้นต้องเล่าความจริงครับ ว่าจริงๆแล้วคุณลุงฮาร์ปนั้นออกมาได้ด้วยตัวเอง เขานั้นได้จัดการทหารทั้งหมดขององค์ชาย ในส่วนตัวเขาเน่ะเหรอ ถือถุงทองจนแทบจะขยับตัวไม่ได้เลย พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะไปทำภารกิจของตัวเองครับ คุณลุงฮับนั้นได้พุ่งตรงไปที่ห้องนอนขององค์ชาย แล้วเอามีดจ่อคอเขา และเมื่อองค์ชายนั้นตื่นขึ้น เขานั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่คุณลุงฮับนั้นไม่มีทางที่ทำอะไรอย่างไร้เกียรติครับเขาได้โยนดาบให้องค์ชาย และพวกเขาก็ต่อสู้กันอย่างมีเกียรติ และในครั้งนี้คุณลุงฮับก็ได้รับชัยชนะอีกครั้ง เขาได้เอามีดจ่อคอองค์ชายไปครั้งที่สอง แต่เขาเลือกที่จะไม่ปลิดชีพองค์ชายครับ พร้อมทั้งบอกว่าชีวิตขององค์ชายมันตกอยู่ในมือของข้าถึงสองครั้ง แต่ข้าก็เลือกที่จะปล่อยไป และคุณลุงฮับนั้นอยากจะขอให้องค์ชายไม่ตามล่าพวกเขา เพราะว่าถ้าตามล่าพวกเขา คุณลุงฮับนั้นจะกลับมาเป็นครั้งที่สาม และครั้งนี้เขาจะไม่ปล่อยองค์ชายไป และมันเป็นเช่นนั้นจริงๆครับ องค์ชายไม่ได้ตามล่าคุณลุงอีกเลย บางก็ว่าองค์ชายนั้นนับถือคุณลุงฮับ แต่ลุงกราฟนั้นอาจจะบอกว่าคงมีคนไปพบบ่อน้ำมันเข้า มันทำให้องค์ชายนั้นต้องยุ่งกับเรื่องของบ่อน้ำมัน และเขาก็ได้กลายเป็นคนชั่วที่รวยที่สุดอีกด้วย แต่คุณลุงกัฟนั้นไม่ได้บอกว่าแจสมินเป็นยังไง ถ้าหากว่าเจ้าวอเตอร์อยากรู้ เขานั้นไม่ต้องไปถามคุณลุงฮับเอาเองครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ คุณลุงฮับนั้นได้ เอฟ ของไปแล้ว ในครั้งนี้มันเป็นเครื่องบินสมัยสงครามโลก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องบินเลย แต่ว่าคนขายก็มีคู่มือที่สามารถที่จะทำให้คุณลุงฮับนั้นบินได้ครับ และการประกอบเครื่องบินมันกลายเป็นงานอดิเรกใหม่ของคุณลุงฮับไปโดยทันที และในคืนนั้นเองวอเตอร์ได้มาที่ริมน้ำที่เดิมครับที่คุณลุงฮับนั้นละเมอออกมา เขานั้นต้องการที่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับจัสมินจากปากของคุณลุงฮับเอง และคุณลุงฮับนั้นก็ตอบครับว่าเธอนั้นได้ตายลง ตายพร้อมกับลูกของเขาในขณะที่กำลังคลอดอยู่ มันทำให้เขากลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมๆ เขานั้นได้เดินทางกลับไปที่กองทัพ และเมื่อแก่ตัวลงเขาก็ได้กลับมาที่นี่ที่บ้านแห่งนี้ และฮับยังบอกอีกว่าไม่สำคัญว่าเรื่องพวกนี้มันจะจริงหรือไม่ จงกล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติ และตายให้สมชายชาติทหาร แต่วอเตอร์ก็ได้ขอกับคุณลุงฮับครับว่าไม่อยากให้คุณลุงนั้นรีบตาย อยากให้คุณลุงนั้นอยู่กับเขา และคุณลุงก็ต้องสัญญาด้วย และการที่วอเตอร์เข้ามาอยู่นั้น มันทำให้บ้านนี้มันมีสีสันเพิ่มขึ้น คุณลุงฮับนั้นจึงสัญญาว่าเขาจะอยู่แบบนี้โดยที่ไม่คิดสั้นหรือฆ่าตัวตายครับ และแก๊งบ้านสวนก็ได้ชีวิตตามปกติเรื่อยมา เขาเอฟของขึ้นเรื่อยๆ และมีของใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับ แต่การจับปลาแบบใหม่ๆอ่ะมันจะไปสู้อะไรกับการที่เอาปืนยิงแล้วปลาแม่งกระเด็นขึ้นมาได้วะ พวกเขามีความสุขเป็นอย่างมากในการใช้ชีวิตกันสามคนครับ และในคืนคืนหนึ่งวอเตอร์ก็ได้แอบไปเห็นที่ซ่อนเงินของพวกคุณลุงลุงและคิดว่าเงินพวกนี้นั้นมาจากการปล้นหรือเปล่า โดยถามสัตว์เลี้ยงของพวกลุงลุงแต่คงจะไม่มีใครตอบได้หรอกครับ นอกจากคุณลุงเอง และในคืนต่อมาแม่ของวอเตอร์นั้นก็ได้กลับมาหาเขา โดยแม่ของวอเตอร์นั้นมากับผู้ชายที่ชื่อว่าสแตนครับ เขาเป็นนักสืบเอกชน จริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะ พวกเขาทั้งสองคนพยายามกล่อมวอเตอร์ให้บอกที่ซ่อนเงินของคุณลุงทั้งสองคนครับ แล้วบอกว่าคุณลุงทั้งสองคนนั้นเป็นโจรที่ปล้นธนาคารมา และเงินต่างๆนั้นเป็นของรัฐ คุณลุงทั้งสองคนนั้นมีค่าหัว และถ้าเขาจับได้ คุณลุงก็ต้องตายอยู่ดี ยังไงก็ต้องแก่ตายไปสักวันหนึ่งแหละ แต่พวกเขานั้นอยากจะเอาเงินไว้ไปสร้างครอบครัวที่มีความสุข แต่วอเตอร์นั้นเลือกที่จะไม่เชื่อครับ เขาไม่บอกที่ซ่อนเงิน แต่ก็ด้วยความข่มขู่ของคนที่เป็นผู้ใหญ่ มันทำให้เขานั้นเหลือบไปที่โรงนา มันทำให้สแตนต้องพาวอเตอร์ไปคุยกันสองคนที่โรงนาครับ วอเตอร์นั้นถูกต่อยท้องโดยสแตน โห มึงโคตรเก่งกับเด็กเลยว่ะ พร้อมทั้งบังคับวอเตอร์ให้บอกที่ซ่อนเงิน แต่วอเตอร์นั้นก็ใช้วิชามารครับ เตะเข้าวางขาแล้ววิ่งหนีออกมาได้ แต่วอเตอร์นั้นก็วิ่งหนีไปได้ไม่ไกลหรอกครับ เพราะสแตนนั้นได้ใช้อีกทางหนึ่งมาดักวอเตอร์และจัดการตะครุบเขาและต่อยเขาอย่างรุนแรง ในขณะที่วอเตอร์กำลังโดนทำร้ายอยู่นั้น แจสมิน สิงโตเจ้าป่าที่อยู่ในป่าข้าวโพดก็ได้โผล่ออกมา และเธอก็ได้วิ่งพุ่งตรงมาหาสแตนและจัดการตะครุบเขาเพื่อช่วยเจ้าหนูน้อยวอเตอร์ที่เธอนั้นรักและอยากปกป้อง และมันทำให้คุณลุงทั้งสองคนนั้นตื่น พวกเขาได้วิ่งมาแยกสิงโตกับสแตน และพบว่าตอนนี้แจสมินได้ตายจากเราไปแล้ว เธอนั้นได้เป็นเจ้าป่าอย่างสมเกียรติ และเธอนั้นต้องการปกป้องคนที่เธอรัก มันทำให้ครั้งนี้สแตนกลายเป็นมัมมี่เลยครับ ส่วนแม่ของวอเตอร์ก็สัญญาว่าจะทิ้งสแตนตอนถึงลาสเวกัส และเธอจะพาวอเตอร์ไปด้วย วอเตอร์นั้นก็ไม่อยากจะไปสักเท่าไหร่หรอก เขานั้นได้ล่ำลาคุณลุงทั้งสองคน และไปด้วยความจำใจครับ ในส่วนของคุณลุงทั้งสองคนนั้น โดยเฉพาะคุณลุงฮับเอง เขานั้นได้หาวิธีต่างๆ อยากจะฟ้องศาลหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่อยากจะเอาวอเตอร์มาอยู่ด้วย แต่คงเป็นไปไม่ได้ที่เขานั้นจะพากแม่กับลูกแท้ๆ และศาลจะเห็นใจคงเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ในขณะที่ขับรถไป วอเตอร์ก็ได้สังเกตเห็นและรู้ว่าแม่เขาไม่มีทางที่จะทิ้งสแตน ผู้ชายที่กระทืบเขาทำให้วอเตอร์นั้นตัดสินใจกระโดดออกจากรถครับ เขาพยายามวิ่งหนีออกมา แต่ก็ด้วยความที่เจ็บช้ำ เขาวิ่งออกมาไม่ได้ไกลครับ แม่ของวอเตอร์ได้ตามมา มันทำให้วอเตอร์นั้นขอร้องครั้งสุดท้ายว่าเขานั้นอยากจะอยู่กับคุณลุง ในชีวิตนี้เขาไม่เคยขออะไรเธอเลย แต่ครั้งเนี้ยเขาขอ ถึงแม้ว่าเมย์จะเป็นคนที่ไม่ดี แต่เธอก็รักลูกของเธอครับ เมย์จึงให้ลูกของเธอนั้นกลับไปหาคุณลุง ในตอนที่กลับมานั้นวอเตอร์ถูกต้อนรับเป็นอย่างดี ทั้งฝูงหมาและคุณลุงครับ แต่ในการกลับมาครั้งนี้วอเตอร์ถือไพ่เหนือกว่าครับ โดยเขานั้นขอให้คุณลุงใช้ชีวิตอยู่กับเขาจนถึงมหาวิทยาลัย อย่าทำอะไรแผลงๆหรือทำอะไรเสี่ยงๆตาย และแล้วคุณลุงทั้งสองคนก็ยอมรับข้อเสนอนี้ด้วยความเต็มใจ ตัดมาที่ปัจจุบันวอเตอร์ได้ขับรถกลับมาที่บ้านสวนของพวกเขา และพบว่าคุณลุงนั้นได้เสียชีวิตลงแล้ว โดยการตายของพวกเขานั้นไม่ใช่การตายโดยปกติ โดยคุณลุงทั้งสองคนได้ขับเครื่องบินสมัยสงคราม และพยายามกลับหัวผ่านโรงนา แต่ก่อนตายนั้นคุณลุงก็ได้ทำพินัยกรรมไว้ และมอบทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างให้กับวอเตอร์ ในการตายครั้งนี้มันเป็นการตายที่แปลก มันทำให้เจ้าของบ่อน้ำมัน บินตรงมาที่นี่โดยทันทีครับ และเขาหน้าตาแม่งโคตรคุ้นเลย ผู้ชายคนนี้ได้เข้ามาหาวอเตอร์ว่าคุณเป็นใคร วอเตอร์จึงได้ตอบกลับไปครับ ว่าพวกเขาทั้งสองคนเลี้ยงดูผมมา ผู้ชายคนนี้คือลูกของชิคเจ้าของบ่อน้ำมันที่ร่ำรวยคนหนึ่งเขานั้นได้บอกว่าเป็นเกียรติที่ได้พบ และใช่ครับ เรื่องเล่าต่างๆนานาอันแสนมหัศจรรย์มันคือเรื่องจริง มันทำให้วอเตอร์นั้นดีใจเป็นอย่างมากที่เขาเลือกจะเชื่อ และเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Secondhand Lion ซึ่งเป็นหนังดีเรื่องหนึ่งเลยที่ผมอยากให้ทุกคนนั้นลองหามาดูกันนะครับ และถ้าหากว่าใครชอบรบกวนฝากกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ